สวัสดีนะครับสวัสดี
เฮียตีกระบี่มือหนึ่ง
FC ทุกคนนะครับผม
ร้านดังนะ อยู่ที่ตลาดไทยเพื่อน
นี่เรามาเจอตัวจริงแล้วพี่
คนดังครับ
วันนี้มากับพี่เชาเชา Channel นะครับผมฝากอีกหนึ่งช่องนะครับผม วันนี้อุ้ยมาเจอร้าน เฮียตี๋
ตัวจริงนะ
กระบี่มือหนึ่งนะครับผมเนี่ยทุเรียนระยอง
บอกทุเรียนโยนทุเรียนไม่ต้องใช้ถุงมือเลยเพื่อน
อ๋อ
คนนี้คนดังครับเพื่อน เจ้าดังครับเพื่อนออกสื่อหลายสื่อมากเลย
นี่
ออกช่อง7ช่อง3ช่อง8นะ อมรินทร์ เวิร์คพอยต์ออกมาหมดแล้วเพื่อน
ใช่ ตลาดไทยร้านเฮียตี๋กระบี่มือหนึ่ง ไปทุเรียน วันนี้พอดีเฮียอยู่ร้านพอดีนะขออนุญาตเฮียนะครับ
สนใจก็มาชมกันเพื่อน
เฮียบอกว่าเมื่อกี้ถ่ายได้นะขออนุญาตไปแล้วนะครับผม
081-803-9082เพื่อน
ไซส์นี้สวยๆเลย
เฮียตีก็มีมือหนึ่ง
ไซส์กลางๆกลางๆกลางๆ
คนดังตัวจริงหนังจริงเพื่อน ฝีมือแกไม่ธรรมดา
ที่แกโยนอะไรนะเอาโยนทุเรียนลงรถแกใช้มือเปล่ารับ ก็สามารถเข้าไปชมคลิปย้อนหลังได้เลยนะผมวันนี้บ่าวนิพนธ์ สวัสดีครับ อู้
เจอร้านคนดังเขาแล้วเพื่อน
สวยสวย
ของแกเยอะนะเนี่ย
ร้านใช่หมดเลยฮะ
ถามน้องเลยราคาเท่าไหร่
อันนี้ไซส์ใหญ่ ใหญ่
อย่างนี้โลเท่าไหร่ ประมาณ
นี่180
180
180
185
แต่ดิบ
เฮ้ย285
285อ๋อ เดี๋ยวเฮียตีตายอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวเฮียตีตาย
รับรอบเรียน
285เหรอ
ตอนนี้ไปจะติ้ง
Are you sure?
ไม่ใช่ อ๋อน่าจะ185แหละนี่ฝั่งนี้ สวยๆ
285เลยเฮีย อ๋อ185
อ๋อ185นี่
ร้อยปลาย
100ปลาย
เพราะราคามันขึ้นลงเราไปแจ้งวันนี้ เดี๋ยวกว่าวันที่เราจะออกกัน
ได้มาจริงนะ ราคาที่ลงมันแล้วแต่วัน
ราคาขึ้นปรับอ๋อราคาปรับขึ้น
ต้องมาหน้างานถึงคุยได้เยอะ
ตามใช่ใช่ใช่
นี่แค่เป็นแค่ guideline
ใช่ แล้วอย่างนี้ล่ะครับเฮีย
เป็นแค่ guideline นะ 185
อย่างนี้ก็ ประมาณ
ราคาวันนี้
106 107
100
106 107 108แล้วแต่ตกลงเอาวันไหนก็คือบอกยกเข่งไปชั่งกิโลแล้วบอกราคากันเพื่อน
ครับ วัน ครับ 106 107 108แล้วแต่ สำหรับวันที่ถ่ายคลิปนะครับผมราคาก็จะไม่เท่ากันนะทุกคน ราคาก็จะไม่เท่ากันแต่ละวันนะทุกคน สามารถเข้ามาดูได้นะผมกับร้าน
400 กว่าเพื่อน
เฮียตี๋กระบี่มือหนึ่งนะครับผม
ร้านคนดังเฮียตี๋กระบี่มือหนึ่งเพื่อน เรื่องครับ
แกออกหลายช่องแล้วนะช่อง3ช่อง7ช่อง8อมรินทร์ มีคนดังด้วยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
อยากเข้าไปมอง
ใครอ่ะ
แจ็คแป๊บโฮ
มาครับมาได้นะครับผมมาชมกันได้พิกัด ตลาดไทนะครับผมกระบี่มือหนึ่งเฮียตี๋เท่านั้นนะผม เอาฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
เฮียตีกระบี่มือหนึ่ง